ชาวราศีเมถุนนะครับสิ่งที่ต้องระวังในเดือนมีนา 67 นี้นะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับก็เก็บไว้เป็นไกด์ไลน์นะอย่าเอาเป็นจริงเป็นจังแต่เขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นไพ่เนี่ยเตือนสติเรานะครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะเขาบอกว่าโอ้โหในเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยนะในเดือนนี้นะครับแหมเดือนเกิดด้วยละสินะครับอย่าลงทุนนะหรือว่า เงินที่เป็นก้อนเนี่ยถ้าจะคิดจะใช้จะจ่ายเนี่ยนะครับต้องรู้จักนะในเรื่องของการระแวดระวังนะครับนะอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าให้ใครยืมเงินเป็นก้อนมีโอกาสเงินศูนย์นะครับนะไปค้ำประกันใครมีโอกาสเงินศูนย์นะมีโอกาสรับใช้หนี้เขาแทนนะครับไม่โอนะครับไปกันต่อนะครับเขาพูดถึงอะไรเขาบอกว่าไพ่ใบนี้มันเตือนเราในเรื่องของการทำงานหนักนะทำงานจนแบบร่างกายเนี่ยโอ้โหอ่อนล้าเหนื่อยอ่อนนะครับนะเห็นไหมแบกโลกเลยทีเดียวมันจะแบกอะไรกันเบอร์นั้นนะครับก็บางทีเนี่ยตัวเราเองเนี่ยนะต้องรู้จักประมาณตนนะครับ เขาเรียกว่างี้ดีกว่าไอ้ทำงานให้มันเยอะแยะเนี่ยมันก็ดีนะแต่ถ้าว่ามันทำลายสุขภาพคุณนะคุณก็ต้องไปเจ็บป่วยไปรักษานู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็แหมมันจะไม่คุ้มเอาได้ไม่คุ้มเสียนะครับไปกันต่อนะเขาบอกว่า อุปสรรคที่เข้ามาในเดือนนี้เนี่ยนะถามว่ามีไหมสำหรับชาวราศีเมถุนต้องบอกว่ามีนะครับแต่คุณเองเนี่ยผ่านพ้นไปได้นะอาจจะต้องมีที่ปรึกษามีคนช่วยคิดนะครับนะอุปสรรคมันก็เหมือนล่มนะเราก็ฝ่าฝนฝ่าพายุฝ่านู่นนี่นั่นนะครับถามว่าไปได้ไหมไปได้แต่ต้องมีผู้ช่วยนะช่วยคิดช่วยทำนู่นนี่นั่นนะจะดีสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับประมาณนี้จบข่าว